สวัสดีครับ พบกับผมใน พี เอ็น อาร์ หนึ่งเก้าเก้าหก Racing กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาพบกับ isuzu Giga นะครับผม เป็นตัว สิบสอง ล้อนะครับ ก่อนอื่นก็อย่างที่เห็นนะครับ เป็นแบบคร่าวๆ นี่แบบที่ผมทำเอง ก็เนียนเอาเรื่องเหมือนกัน และนี่คือรูปแบบคร่าวๆของเขานะครับ มีแบบรุ่น สิบสอง ล้อ สิบ ล้อ แล้วก็ตัว หก ล้อหัวลากด้วย นี่นี่คือรูปแบบคร่าวๆของเขานะครับ จริงๆรุ่นนี้มันทำได้สารพัดประโยชน์ เช่น อ่า เดี๋ยวย้อนกลับไปใหม่อีกครั้งนะครับ ทำเป็นตู้ ตู้แบบเหมือนตู้ขายกับข้าวก็ได้ หรือตู้ส่งของก็ได้ หรือจะทำเป็นแบบเทรลเลอร์ที่สลับไว้ใส่พวกรถแบบว่า แบบรถใหญ่ๆ เช่นพวกรถยนต์ รถไถอะไรพวกนี้ก็ได้หมดนะครับ ตัวพื้นเทรลเลอร์เนี่ยจริงๆถ้าแบบถ้าทำเป็นแบบพื้นเรียบนะ แล้วมีตัวไอ้เทรลเลอร์ปิดเปิดแบบด้านหลังนะ มันสามารถใส่รถเกี่ยวข้าวและแมคโครที่หนัก สิบสอง สิบสี่ สิบหก ตันได้สบายๆ อันนี้คือจะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบ อันนี้เป็นตัวอย่างรูปแบบที่ เอ่อ น้องสมาชิกทางช่อง ที่ให้ผมเอามารีวิวด้วยคือเป็นการทำรถแห่นะครับผม รถแห่นะครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับ จะประมาณนี้นะครับ รายละเอียดระบบเครื่องเสียงก็จะมีแบบสักครู่นะครับ โดยรายละเอียดนะครับ ตัวนี้มีการเพิ่มเติมก็คือว่ามีตัวระบบเสียงกลางเป็นตู้ ที ที อี หน้า สี่ แถว สิบสอง ใบหลัง สี่ แถว สิบสอง ใบเช่นกัน ยิ่งกว่านั้นเป็นระบบแบบว่าเป็น power base ตู้เบโทรนะครับผม เป็นตู้เบโทร ขนาดก็ เอ่อ สิบสอง ดอกนะครับผม แหลม สิบห้า นะครับผม มีระบบ power แบบ power amp ด้วย ซึ่งเป็นระบบ audio ที่ดีที่สุดเท่าที่รถ อ่า แห่พวกรถที่เครื่องเสียงเคยสร้างมานะครับ ผมพูดตรงๆเลยนะ การติดตั้งระบบพวกคอนโซล พวกระบบ Air Condition ระบบความบันเทิงต่างๆนี้ คีย์บอร์ด อะไรพวกนี้นะครับ ทุกอย่างลงตัวหมดนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวจะมีคลิปให้ฟังด้วยนะครับ ไปฟังกัน แล้วไปชมกันด้วยนะครับ ครับ อย่างที่เห็นเมื่อครู่นี้ก็คือว่า เป็นการที่เอารถรุ่นใกล้เคียงกันอย่างเช่นพวกเดก้าสิบ สิบล้อ แล้วก็ตัวกิก้าที่เป็นสิบหรือว่าสิบสองล้อเนี่ย สามารถเอามา adapt เป็นรถแบบว่ากระจายเสียงรถแห่รถแบบว่าติดเครื่องเสียงตาม แถวแถวภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานบ้านเรานะครับผม เอาเป็นว่าไปทดสอบกันเลยดีกว่า นี่เป็นแบบรถหัวคัสซีนะครับ ไป ไป โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค โอเค คือโดยปกติแล้ว สิบสอง ล้อทั่วๆไปที่เราเห็นกันนะครับผม มันจะมีระบบที่เรียกว่าล้อเนี่ยสามารถที่จะแบบว่า เออ เลี้ยวสี่ล้อได้ใช่ไหมครับ แต่นี่เกินคาดครับผม ผมทำเหมือนรถสิบ สิบสองล้อเมืองนอกเลยครับ มีระบบตัวล็อก ให้มันวิ่งได้แค่สิบ ก็คือเป็น ถ้าจะให้พูดง่ายๆคือมันเป็นเหมือนกับระบบแปดคูณสี่ว่ากันอย่างนั้นเถอะนะ เอาละครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวรถบรรทุกนะครับผม คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับ สวัสดี สำหรับวันนี้เราจะไปกันก่อนนะครับ สวัสดีครับ